ชาพระพุทธองค์สเสด็จมาอนุโมทนาวิมุติธรรมมีพระสาวกติดตามเป็นพระอาหารหันตั้งนั้นงามตาสามนเองก็มาล้วนแต่สาวกอา,หารหันพระพุทธเจ้าหลายองค์ที่ทรงหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเยี่ยมเยือนพระอาจารย์มา องค์นี้คือนั้นองค์นั้นเวียนกันทางพระสาวกของท่านพร้อมกันมาโมทนาในพระโอวาทที่ประทาน ญาติใจพกชาแห่งตนจากเรือนจำแห่งวัดตะวนสิ้นสุดหลุดพ้นหา่างไกลอนสัตว์ในโลกทั้งหลายล้วนพากันติดใจไม่คิดคว่ายแหวกออกมามัวเพลิดมัวเพลินอยู่ในกิเลสตัณหา เหมือนเป็นโรคไม่สนใจยาไม่มารักษาไม่มีวันคลาเหมือนเป็นโรคไม่สนใจยาไม่มารักษา ทอดทอน,น่นอนสิ่งทางบันเทานี้แต่นับวันนับเชา้าเหมือนดังไฟแผดเผาเร้ารุมสุ่มอยู่ตลอดเวลาตายเกิดมีทุกข์ติดมาก่อเป็นแผนมมันคงแน่นาทั้งคอขวนหัวยวนทุกท่า ไปกิเลตันหาพาลงพระองค์เรื่อยมาบูราลงลืมลืมตนแม้รับธรรมใส่กะมลบำเพ็ญต้องคนทุกสักวนันแม้รับธรรมใส่กลองมน เราตถาคตทราบว่าเธอพ้นโทษจากอนันตรทุก์ในที่คุมขังแห่งเรือนจำของวัดตะทุก์ขจึงได้มาเยี่ยมอนุโมทนาสัตว์โลกจำนวนมากไม่ค่อยมีผู้สนใจกับทุก์ที่เป็นอยู่กับตัวตลอดมาว่าเป็นสิ่งที่ทรมานและเสียดแทงร่างกายจิตใจเพียงใดสัตว์โลกอาภัพเพราะโรคอิเลตัณหาภายในใจเบียนเบียดเสียดแทง ทำให้เป็นทุกแบบไม่มีจุดหมายว่าจะหายได้เมื่อใดที่นี่เธอเห็นพระตถาคตอย่างแท้จริงแล้วไม่ใช่หรือพระตถาคตแท้คืออะไรคือความบริสุทธิ์แห่งใจที่เธอเห็นแล้วนั่นแหลที่พระตถาคตมาในร่างนี้มาในร่างแห่งสมมุติต่างหากเพราะพระตถาคตและพระอรหันต์อันแท้จริงไม่ใช่ร่างแบบที่มากันนี้นี่เป็นเพียงเรือนร่างของตถาคต โดยกามสมมุติต่างหากพระอาจารย์มั่นกราบทูลว่าถ้าพระองค์ทราบพระตถาคตและพระสาวกอรหันอันแท้จริงไม่สงสัยที่สงสัยคือพระองค์ทั้งหลายกับพระสาวกท่านที่เสด็จไปด้วยอนุปาทิเศส,สาริพานไม่มีส่วนสมมุติยังเหลืออยู่เลยแล้วเสด็จมาในร่างน,นี้ได้อย่างไรพระพุทธเจ้าจัดว่าถ้าอีกฝ่ายหนึง่งแม้มีความบริสุทธิ์ทางใจด้วยดีแล้ว แต่ยังครองร่างอันเป็นส่วนสมมติอยู่ฝ่ายอนุปาทิเสสามนิพพานก็ต้องแสดงสมมติตอรับกันคือต้องมาในร่างสมมติซึ่งเป็นเครื่องใช้ชั่วคราวได้ถ้าต่างฝ่ายต่างเป็นอนุปาทิเสสามนิพพานด้วยกันแล้วไม่มีส่วนสมมติยังเหลืออยู่ตถาคตก็ไม่มีสมมติอันใดมาแสดงเพื่ออะไรอีกฉะนั้นการมาในร่างสมมตินี้จึงเพื่อสมมุติเท่านั้น ถ้าไม่มีสมมุติสิอย่างเดียวก็หมดปัญหาพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงทราบเรื่องอดีตอนาคตก็ทรงถือเอานิมิตคือสมมติอันดั้งเดิมของเรื่องนั้นๆเป็นเครื่องหมายให้ทราบดังที่เราตถาคตนำสาวกมาเยี่ยมเวลานี้ก็จำต้องมาในรูปลักษณะอันเป็นสมมุติดั้งเดิมเพื่อผู้อื่นจะพอมีทางทราบได้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆ พระอาหารหันต์องค์นั้นนั้นมีรูปร่างลักษณะอย่างนั้นนั้นถ้าไม่มาในรูปลักษณะนี้แล้วผู้อื่นก็ไม่มีทางทราบได้ผู้ทราบวิมุติอย่างประจักษ์ใจแล้วจึงไม่มีทางสงสัยเรื่องวิมุติแสดงตัวออกต่อสมุิในบางราวที่ควรแก่กรณีและทรงตัวอยู่ตามสภาพเดิมของวิมุติไม่แสดงอาการที่เธอถามเราตถาคตนั้นถามด้วยความสงสัย หรือถามพอเป็นกริยาแห่งการสนทนากันข้าพระองค์ไม่ได้มีความสงสัยทั้งสมมติและวิมุติของพระองค์ทั้งหลายแต่ที่กราบทูลนั้นก็เพื่อถวายความเคารพไปตามกิริยาแห่งสมมุติเท่านั้นแม้พระองค์กับพระสาวกจะเสด็จมาหรือไม่ก็ไม่ได้สงสัยว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อันแท้จริงมีอยู่ณที่แห่งใดแต่เป็นความเชื่อประจักษ์ใจยอยู่เสมอว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตอันสแสดงว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์มิใช่ธรรมชาติอื่นใดจากที่บริสุทธิ์หมดจดจากสมุติในลักษณะเดียวก,กันกับพระรัตรตไตรพระพุทธเจ้าตรัสว่าการที่เราตถาคตถามเธอก็มิได้ถามด้วยความเข้าใจว่าเธอมีความสงสัยแต่ถามเพื่อเป็นสัมโมทนียธรรมต่อกันเท่านั้น